ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินสถานศึกษาต้นแบบ EF สร้างภูมิคุ้มกันชีวิต และป้องกันยาเสพติด สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โรงเรียนอนุบาลเทศบาล 3 พรหมรวมมิตร สังกัดเทศบาลเมืองสิงห์บุรี ตั้งอยู่ที่ถนนธรรมโชติ ตำบลบางพุทรา อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี
โดยมีนายกลยุทธ์ เปียอยู่ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และนางสาวรัศมี ตู้จินดา ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา
ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนระดับอนุบาล 97 คน ระดับประถมศึกษา 289 คน รวมทั้งสิ้น 386 คน
ข้อมูลบุคลากรระดับชั้นประถมวัย ผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 2 คน ครูผู้สอนมีใบอนุญาตจำนวน 7 คน รวมทั้งสิ้น 9 คน
จำนวนห้องเรียนระดับการศึกษาปฐมวัย อนุบาล 1 อายุ 3-4 ปี จำนวน 1 ห้อง อนุบาล 2 อายุ 4-5 ปี จำนวน 3 ห้อง และอนุบาล 3 อายุ 5-6 ปี จำนวน 3 ห้อง ด้านที่ 1 คุณภาพผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า EF
ตัวบ่งชี้ที่ 1 เด็กเติบโตสมส่วนตามมาตรฐาน DSPM เคลื่อนไหวร่างกายและประสานสัมพันธ์มือตาได้คล่องแคล่ว มีสุขอนามัยที่ดีเป็นนิสัย และดูแลความปลอดภัยของตนเองและผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมตามวัย
ตัวบ่งชี้ที่ 2 เด็กรู้คุณค่าตนเอง แสดงอารมณ์ความรู้สึกอย่างเหมาะสม มีความสุขและแสดงออกผ่านงานศิลปะ ดนตรี และการเคลื่อนไหว มีสัมพันธภาพที่ดีต่อผู้อื่น มีทักษะชีวิต ช่วยเหลือตนเองได้ พร้อมยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคล
ตัวบ่งชี้ที่ 3 เด็กมีคุณธรรมจริยธรรม มีความรับผิดชอบ มีวินัย รู้หน้าที่ มีจิตสาธารณะ กล้าคิดสร้างสรรค์ ภูมิใจในความเป็นไทย ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รักษาสิ่งแวดล้อม และเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ตัวบ่งชี้ที่ 4 องค์ประกอบที่ 1 เด็กสื่อสารผ่านภาษาและท่าทางได้ดี สามารถอ่านสภาพแวดล้อม สถานการณ์ ภาพ และสัญลักษณ์ เขียนภาพและสัญลักษณ์เพื่อสื่อความคิด ความรู้สึก และความต้องการของตนเองได้
ตัวบ่งชี้ที่ 4 องค์ประกอบที่ 2 เด็กมีทักษะพื้นฐานที่นำไปสู่การคิดรวบยอด การคิดคำนวณ การเรียงลำดับ รูปทรงต่างๆ และรู้ค่าของจำนวนตัวเลข
ตัวบ่งชี้ที่ 4 องค์ประกอบที่ 3 เด็กมีทักษะการคิดไตร่ตรอง การคิดวิเคราะห์ สร้างทางเลือก วิธีการการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน รู้จักการตัดสินใจในเรื่องง่าย ๆ ได้
ตัวบ่งชี้ที่ 4 องค์ประกอบที่ 4 เด็กสนใจฟัง แสดงออกถึงสิ่งที่เรียนรู้ และซักถามเกี่ยวกับสิ่งที่พบเห็น กระตือรือร้นในการเข้าร่วมกิจกรรม
ตัวบ่งชี้ที่ 4 องค์ประกอบที่ 5 เด็กใช้จินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ด้วยการคิดอิสระ คิดนอกกรอบ คิดยืดหยุ่นพลิกแพลง โดยแสดงออกผ่านการบอกเล่า การทำงานศิลปะ การเคลื่อนไหว และกิจกรรมต่างๆ
ตัวบ่งชี้ที่ 5 เด็กจำคำสั่งแล้วปฏิบัติได้ คิดและตัดสินใจได้ รู้จักปรับตัว จดจ่อกับสิ่งที่ทำ ควบคุมอารมณ์ และแสดงออกอย่างเหมาะสม บอกความรู้สึกของตนเองได้ เริ่มต้นวางแผนจัดระบบ และลงมือทำจนสำเร็จได้
ตัวบ่งชี้ที่ 6 เด็กมีพัฒนาการสมวัย 5 ด้าน ได้แก่ พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ GM พัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาสมวัย FM พัฒนาการด้านการรับรู้และเข้าใจภาษา RL พัฒนาการด้านการใช้ภาษาสมวัย EL พัฒนาการด้านการช่วยเหลือตนเองและการเข้าสังคม RS
ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษาต้นแบบ EF
ตัวบ่งชี้ที่ 1 สถานศึกษาจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการ โดยกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และแนวทางพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบด้าน EF เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต และป้องกันยาเสพติดอย่างมีคุณภาพ พร้อมติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ ครอบคลุมทุกด้าน และจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ตัวบ่งชี้ที่ 2 สถานศึกษานำหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับหลักสูตรต้นแบบ EF พุทธศักราช 2568 สำหรับเด็กอายุ 3-6 ปี ไปใช้จัดประสบการณ์ให้สอดคล้องกับพัฒนาการตามวัย และบริบทพร้อมประเมินผล และนำผลไปพัฒนาหลักสูตรอย่างเป็นระบบ
ตัวบ่งชี้ที่ 3 ผู้บริหารสถานศึกษา ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากร มีความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบ EF พร้อมทั้งส่งเสริมการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการนิเทศติดตาม และสร้างบรรยากาศสถานศึกษา ให้เป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างเป็นระบบ
ตัวบ่งชี้ที่ 4 คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการวางแผน ดำเนินงาน และประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาต้นแบบ EF โดยนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มุ่งสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานแก่ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกอย่างต่อเนื่อง ตัวบ่งชี้ที่ 5 สถานศึกษาสร้างความรู้ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของการดำเนินงานสถานศึกษาต้นแบบ EF โดยเปิดโอกาสให้ผู้ปกครอง ครอบครัว และชุมชน มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานแก่ผู้เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกอย่างเหมาะสม ตัวบ่งชี้ที่ 6 สถานศึกษามีครูผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการพัฒนาสถานศึกษาต้นแบบ EF และมีห้องเรียนต้นแบบปฐมวัย ที่สามารถถ่ายทอด ขยายผล และต่อยอดการจัดประสบการณ์สู่สถานศึกษาเครือข่าย พร้อมทั้งส่งเสริมการศึกษาและวิจัย เพื่อพัฒนาการสร้างภูมิคุ้มกัน และการป้องกันยาเสพติดอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 3 ครูให้การดูแลและจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้า EF
ตัวบ่งชี้ที่ 1 ครูมีความรู้ความเข้าใจพัฒนาการเด็ก และความรู้ฐานราก 3 มิติ โดยเฉพาะมิติด้านตัวตน และนำไปใช้ในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าอย่างเหมาะสม พร้อมทั้งพัฒนาและแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อย่างต่อเนื่องแก่เพื่อนร่วมวิชาชีพ
ตัวบ่งชี้ที่ 2 ครูจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสัมพันธภาพเชิงบวก และใช้วินัยเชิงบวกในการดูแล และแก้ไขพฤติกรรมผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เล่น และทำกิจกรรมร่วมกันในบรรยากาศที่เป็นมิตร เพื่อส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์ จิตใจ และสังคมอย่างเป็นระบบและเหมาะสม
ตัวบ่งชี้ที่ 3 ครูจัดสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ จัดเตรียมสื่อและของเล่นที่เหมาะสม ส่งเสริมการพัฒนาด้านตัวตนของผู้เรียน เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ และมีการเสริมแรงเชิงบวกด้วยการชื่นชม เมื่อผู้เรียนมีผลการเรียนรู้หรือพฤติกรรมที่เหมาะสม ตัวบ่งชี้ที่ 4 ครูจัดการเรียนรู้เชิงรุกในรูปแบบ Active Learning ผ่านการเล่นและกิจกรรมที่หลากหลาย เปิดโอกาสให้ผู้เรียนคิด และลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ครอบคลุมความรู้ฐานราก 3 มิติ และส่งเสริมทักษะสมองส่วนหน้าทั้ง 6 ด้าน โดยนำผลการเรียนรู้มาใช้ประเมิน พัฒนาแก้ไขเป็นรายบุคคล และรายงานผลต่อผู้เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบ
ตัวบ่งชี้ที่ 5 ครูจัดกิจกรรมและโครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ในการพัฒนาทักษะสมองส่วนหน้าของผู้เรียน ทั้งในโรงเรียน และตามบริบทของครอบครัว ผ่านการให้ความรู้ การสื่อสารอย่างต่อเนื่อง การมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการศึกษา และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับครอบครัว และชุมชนอย่างเป็นระบบ
โรงเรียนอนุบาลเทศบาล 3 พรหมรวมมิตร จะมุ่งมั่นพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมความเป็นไทยควบคู่คุณธรรม พร้อมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันชีวิต และป้องกันยาเสพติด โดยชุมชนมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เติบโตอย่างมีคุณภาพต่อไป ขอขอบคุณค่ะ